เอกสารประกอบคำร้องขอย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาไปบรรจุการแต่งตั้งเป็นพนักงานส่วนท้องถิ่นเมืองพัทยา ตำแหน่งครูโปรไฟล์ข้อมูลส่วนตัวชื่อ นางอรอุษา โต๊ะหนูวันเดือนปีเกิด วันที่ 26 มกราคม 2521 คุณวุฒิ ศึกษาศาสตร์บัณฑิตวิชาเอก การศึกษาปฐมวัยสถาบัน มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนวิสุทธิวงศ์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบ้านดุงวิทยา อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพวิชาเอก การศึกษาปฐมวัย ประวัติการทำงานพ.ศ. 2555 ถึง 2565 ครูปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนเมืองพัทยา 8 พัทยานุกูล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พ.ศ. 2565 ถึง ปัจจุบัน ครูปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 โรงเรียนบ้านทุ่งกราด อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี กิจกรรมและผลงานนวัตกรรม Innovation CH on 3 Award 2024 ระดับเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 72 ปั้นดินน้ำมันระดับเหรียญทอง ผลิตสื่อการสอน ภาพยนตร์สั้นโรงเรียนคุณธรรมสพฐเรื่องวัยใสใสหัวใจสีชมพู คุรุชนคนคุณธรรมระดับดีมาก เกียรติบัตรผลงานนวัตกรรมกลุ่มโรงเรียนบางละมุง 1 Innovation ชน 3 Award 2024 ระดับเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 72 ปั้นดินน้ำมันระดับเหรียญทองคัดเลือก คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับดีมาก เกียรติบัตรอบรมออนไลน์การพัฒนาสมรรถนะดิจิทัลและเทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมงานประชุมวิชาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเด็นเด็กปฐมวัย ครั้งที่ 49 ผ่านระบบออนไลน์เรื่อง PM 2.5 ฝุ่นจิ๋วตัวร้ายอันตรายสำหรับเด็ก อบรมออนไลน์หลักสูตร C over AI และการใช้ AI อย่างมีจริยธรรม ขอจบการนำเสนอค่ะขอบคุณค่ะ